เปิดบ้านน้องเบสถูกหลอกล้มละลาย ยืนยันคนใกล้ตัวหลอกถูกฟ้องให้ล้มละลายค่ะ กรณีที่เรื่องของคำศาลตัดสินนะคะทางคู่กรณีเป็นผู้ปล่อยข่าวว่าคุณพ่อล้มละลาย เราเองก็ไม่รู้ว่าต่อจากนี้เองเนี่ยจะล้มละลายหรือไม่อย่างไร เพราะทางคู่กรณีหลังจากที่ปล่อยข่าวออกมาแล้วก็มีการโทรมาขอโทษเรื่องนี้ด้วย ซึ่งทางคุณพ่อเองเป็นคนพูดว่าคู่กรณีเนี่ยได้โทรมาเจรจา คุณพ่อก็บอกไปว่าปล่อยข่าวออกไปโดยไม่ได้ถามเขา เราจะช่วยคุณพ่ออย่างไรบ้าง ก็อย่างที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์ไปว่าเราสามารถที่จะหารายได้ช่วยพ่อ แต่พ่อเองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากจะไปรบกวนลูก ซึ่งคุณพ่อก็แมนมากในเรื่องนี้ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดจะต้องล้มละลาย เขาก็จะยอม ถ้าเกิดจะต้องเป็นให้เป็นที่เขาคนเดียว เรารู้ว่าพ่อเราเป็นยังไง พ่อเราเนี่ยเป็นคนจริงใจ พ่อเรามีความจริงใจกับใคร แต่เราเห็นเพื่อนพ่อบางคนก็หวังร้ายกับพ่อเรา อย่างเรื่องนี้พอให้สัมภาษณ์ไปว่ามันไม่ได้เกิดจากตัวเขา แต่เกิดจากที่มาหวังร้ายกับเขา เรียกว่าพ่อโดนคนหลอกได้ คือเราเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกแบบนั้นได้ไหมนะ ในมุมของเราก็เรียกแบบนั้นแหละ เหมือนโดนเพื่อนหักหลัง ไม่รู้ว่ามันแรงไปไหม ยืนยันใช่ไหมว่ามันยังไม่ได้เกิดจากความฟุ่มเฟือยในครอบครัวเรา คือไม่ได้เกิดแน่นอนค่ะ เพราะคุณแม่เป็นคนที่เคี่ยวมาก เป็นคนที่ยากที่จะการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่างเราเองเข้ามหาลัย คุณแม่ยังต้องบอกเลยว่า ขอทุนให้ได้ที่จะได้เรียนม.รังสิต เพราะว่าจะได้ทุน คุณแม่พยายามกระตุ้นให้เรามีความรับผิดชอบ ก็เลยเคี่ยวกับเรา อาชีพหลักก็คือ YouTube ค่ะ เพราะว่าหนูทำทุกวัน หนูเนี่ยจะลงคลิปวันเว้นวัน โดยจุดเริ่มต้นเกิดจากที่เบสเอง ตามถ่ายน้องชายที่เป็นนักฟุตบอลจอนขยับมาทำเพลง ตามคำแนะนำของสมรักคำสิงห์ พ่อลงทุนจ้างนักแต่งเพลงมา ให้ช่วยในการดำเนินการ ซึ่งในส่วนแรกๆก็จะมีน้องชายกับพ่อที่ทำ2คน ก่อนที่ช่องเองจะค่อยๆมีชื่อเสียงมากขึ้น ปัจจุบันมีผู้ติดตามอยู่ 4.9 ล้านแล้ว เมื่อถามคุณหนูแหม่มพิธีกรรายการพูดถึงรายได้ อ้างอิงจากสถิติค่าเฉลี่ย หากมีการทำคลิปลง YouTube วันเว้นวันตลอดทั้งปี จะต้องมีรายได้สูงถึงปีละ 62 ล้าน หรือราวๆเดือนละ 4 ล้าน เรื่องของการปลดให้พ่อจากจุดที่กำลังจะล้มละลาย เบสเผยว่าเธอเองก็ค่อยๆทยอย ให้คุณพ่อมาเรื่อยๆ จนสามารถพูดได้เต็มปากว่าตังเหล่านั้นมาจากช่อง YouTube ของเธอ หนูเนี่ยเป็นนัก YouTube ไม่เคยอยากจะเปลี่ยนใจเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยค่ะ